สวัสดีจ้ามาจะมาลุ้นลาวพัฒนาของวันที่เจ็ดกันพี่น้อง ของวันที่ห้าเนาะเพิ่นออกสองเจ็ดเก้าบนหกสองล่าง ของแม่มิลาบ่เข้าเขาตะวิ่งรูดบนล่างที่เก้าเด้อจ้ะเด้อล่างเพิ่นออกหกสองเนาะของแม่มิลาบ่มีบนเพิ่นออกเจ็ดเก้าว่าซั่น เพิ่นน่าสิออกสองเก้าให้เฮาในเนาะตรงนี้แม่พี่น้องว่าบ่นี่แม่เพิ่นน่าจะออกตรงนี้เฮาแน่เพิ่นละออกสองเจ็ดเก้าว่าซั่นเข้าตะวิ่งรูดเด้อจ้ะเด้อเข้าตะวิ่งรูดล่างก็บ่เข้าบนก็บ่เข้าสูตรคำนวณหลุดไปจ้ะพี่น้องมาลุ้นต่อของวันที่ เจ็ดจ้ะบ่มักเข้ากับพานเนาะจ้ะเนาะ ลุ้นเบิ่งว่าจะมาบ่พี่น้องสองทุ่มครึ่งของลาว พัฒนาเนาะจ้ะเนาะลาวพัฒนา ลาวสตาร์ก็ลงให้แล้วฮานอยก็ลงให้แล้วจ้ะเด้ออันนี้สูตรคำนวณบนจ้ะ สูตรบนหลักสิบหลักหน่วยหลักสิบได้หกได้สี่ได้ห้าหลักหน่วยได้เจ็ดแปดเก้าแม่เวลาจับคู่จ้ะ หกเจ็ด หกแปด สี่แปดสี่เก้า สี่แปดสี่เก้า จับไว้สี่คู่จ้ะพี่น้อง ชอบจะได้ก็เลือกเบิ่งนะจ้ะเด้อบ่รู้ว่าจะมาบ่เนาะวิ่งรูดบนล่างจ้ะวิ่งรูดบนและล่าง ที่หกจ้ะชนกันอยู่แบบนี้แบบนี้เอามาวางไว้ตรง ตรงนี้เขียนผิดได้อพี่น้องเด้อแม่เวลาเขียนเลขเก้า วิ่งรูดบนล่างที่หกจ้ะอันนี้สูตรคำนวณล่าง คำนวณจากเลขออกล่างนะจ้ะหลักสิบหลักหน่วยหลักสิบชนได้หกได้แปดหลักหน่วยได้เก้าได้ศูนย์ได้หนึ่งวัสันหกเก้าจับคู่หกเก้า ตัวนี้งามพี่น้องนี่ ชุดนี้งามเพราะว่าเลขชนเหลือหน่อยตัวเนาะ หกเก้าหกศูนย์ นี่ตรงนี้เขียนผิดอีกแล้วเขียนแต่เลขเก้าพี่น้องเนี่ยแม่ไม่ลาขาวเด้อแม่ไม่ลาเขียนหกเก้าหกศูนย์ ฟ้าวนะจ๊ะเพราะว่าบายเนาะจ้ะเนาะบายคำแล้วก็รีบๆแน่เพราะว่าแม่ไม่ลาค่ายาก แปดศูนย์แปดหนึ่งจ้ะ แปดศูนย์แปดหนึ่งหลุนล่องเบิงวิ่งรูดที่ที่หกนะจ๊ะเด้อที่หกกับแปด แปดอยู่หลักสิบแปดอยู่หลักหน่วยแม่มิลาจับมาวางไว้ตรงนี้แต่ว่าตัวชนอยู่ตรงนี้ตรงนี้เอามาวางไว้วิ่งรูดตรงนี้นะจ๊ะเนาะสูตรคำนวณล่างสูตรคำนวณบนจะของลาวพัฒนาออกสองทุ่มครึ่งเนาะพี่น้องเนาะเอามาลุ้นเบิง อ่าลาวสตาร์ลงแล้วฮานอยลงแล้วพี่น้องก็ ลงพัฒนาตามเวลาเพิ่นออกอันทัดทัดกันไปเนาะจ้ะเนาะประมาณนี้จ้ายังปังๆแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีจ้ารวยๆจ้า